ครับผมสวัสดีครับพบกับ Family บ้านนานะครับผมเนาะก็ เดี๋ยว วันนี้นะครับผมมีงานรำนะครับผม ก็นางรำ เยอะแยะมากมายนางรำชาวบ้านก็มานะครับผมนี่ครับผม ก็ รำถวายองค์ปู่นะครับผมเนาะเก้าสิบเก้านางรำเด้ เอฟ ซี เด้ เต้นเต้นเต้น <laughs> นี่ครับ เรา มาดูนางรำกันนะครับ เอฟ ซี อันนี้นะครับผมรู้จักกับนางรำตัวน้อยก่อนนะครับผม วันนี้แต่งตัวสวยน่ารักจังครับผม เด็กน้อยน่ารักจังครับเด็กน้อยจากไหนครับเนี่ยลูกใครครับ ลูกใครอ่ะ ลูกใครอ่ะ หนูลูกใครครับโอ้ยตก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  อ่ะตกตกตกนะ อ่ะตกตกนะ ลูกใครครับเนี่ยลูกใคร ลูกใคร ฮะโอ้ตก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 โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ครับ ตกนาตกนา ตกนา ว้าย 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 ว่าไงตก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  เอ้ย เอ้ย เออโอ้โอ้ชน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 โอ้โอ้ชนชนชนแล้วอ่ะชนแล้วชนแล้วชนแล้ว เออ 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 เออเออ ไปเร็วไปลำเร็ว ไปลำเร็วมีน้อยเร็ว นี่ครับผมนางรำชาวบ้านเข้ามานะครับก็ยินดีกับทาง ชาวบ้านนะครับผมได้มีรายได้ด้วยนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมเนาะ นะครับผมยินดีนะครับ กับผู้ใหญ่ใจดี นะครับผมครั้งนี้ด้วยนะครับผมเนาะ อ้าว เดี๋ยวเมื่อกี้ยังใส่ชุดทำงานอยู่เลย เออทีนี้แต่งชุดลำซะแล้ว
ถ่ายวิดีโอบ่
ถ่ายคลิปครับผมถ่ายคลิปครับ ไปก่อนแถวไหมอีพอ ว่างกล้องเราไปก่อนแถวไหมเจ้า หาแขนเพิ่นมาทอกันเลยครับ <laughs> ครับ สวยงามมากนะครับผมเป็นภาพที่สวยงามนะครับผมเป็นภาพที่น่าประทับใจนะครับผมก็นะครับผมสำหรับเจ้าภาพเนาะก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับผมมีนางรำมารำให้เยอะแยะเลยนะครับผมเนาะ นะครับ จะล่ำอยู่นี่ก็ได้ปะ จะล่ำอยู่นี่ก็ได้ โอ้สวยงามนะครับผม เป็นบรรยากาศไปพาดูบริเวณรอบๆนะครับ เอฟ ซี เนาะแค่เข้าแถวนี้ก็สวยแล้วนะครับ <laughs> มืด แล้วเนี่ยแล้วเนี่ยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  แล้วเนี่ย นะครับผมก็ สวยงามมากครับผม เอฟ ซี อู้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาต้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบคมขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความ เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทาน บุกดานนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ละปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นติ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูส้มปรารถนา
โอ ใครชนลุงวะ ใครชนลุงวะ
พรใดว่าเล
ใครชนิลุงวะ
ศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา
โอ้ยใครชนวะ
กราบไหว้ ขอพร
โอ้ย ใครชนวะ ใครชนลุงวะ ใครชนลุงวะ มินเหรอ โอ้ มินน้อย
โอ้ยน้อ โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มารำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาคู่พร้อมดอกทำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเขาใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้อยู่ยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ๋ย รัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลง ทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีวันใต้ไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง ขอทอง นั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮีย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  เฮีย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  เฮียเฮียเฮีย เฮีย ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน เรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปา ประทับดง จำปา โอ้ยน้อชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปาลีนิทานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมือง